สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาจากที่ทำงานแล้วก็เข้าป่าพี่น้อง วันนี้ก็ได้3 ถังกว่านะคะ วันนี้ ป่าที่เราไปดกมากเลยนะคะก็ดู เพิ่งกลับมา ประมาณ5 โมงเนาะพี่น้อง ตอนนี้เวลาก็6 โมงเย็น เนี่ย ไปป่าดกพี่น้อง ก็เลยได้เยอะหน่อยได้3 ถัง4 ถังประมาณนั้นนะ พวกเราไปเข้าป่าแบบดกๆมากเลย ก็เลยได้เยอะนะคะ ไวชั่วโมงหนึ่งก็เต็มแล้วถังหนึ่ง เสียงดังหน่อยนะคะเนี่ย ใช้เครื่องดูดฝุ่นเอานะคะ อันนี้เฉพาะที่เราซื้อมา ทำความสะอาดผลไม้นะคะ ไอ้ที่เครื่องดูดอย่างนี้เขาก็มีขายนะคะ ที่ฟินแลนด์ นี่นะคะ ที่ฟินแลนด์ไอ้ที่ไอ้ข้างบนนี้ก็จะดูดขยะขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไปตรงนู้นนะคะ ก็ช่วย ฝุ่นละอองเล็กๆก็ช่วยได้นะคะ เราก็ไปทำความสะอาดอีกทีนึงเนาะพี่น้อง ผลไม้ลูกใหญ่ๆมากเลยพี่น้อง พวกเราไปแบบเก็บเป็นลูกใหญ่ๆเนาะ ป่าดกๆก่อน ป่าไม่ดกเดี๋ยวค่อยไปที่หลังนะคะ ดกดก ดกดกไปเก็บก่อนเลยเผื่อ ได้เร็ว มาดูขยะก็ ลักษณะนี้นะพี่น้อง ก็ช่วยได้นะคะ บางทีก้านเขาก็หักไปด้วยเนาะ ดูดก้านไปด้วย แต่ผลไม้ก็ ผลไม้แห้งเขาก็จะดูดขึ้นบนนะคะ ที่แห้งๆเหี่ยวๆเนาะพี่น้อง ก็ช่วยได้นะพี่น้องเครื่องดูดฝุ่น ถ้าผลไม้เยอะๆพวกเราก็จะใช้เครื่องดูดเอานะคะ แล้วก็ไปทำความสะอาดทีหนึ่งเนาะ เสียงดังกว่าเนาะพี่น้อง ดูไปก่อนเนาะ เพื่อให้ พ่อใหญ่แก ทำความสะอาดให้นะคะ เดี๋ยวดิฉันก็จะไปทำความสะอาด ออเดอร์ Paljonko ออเดอร์ now? Paljonko tilaus?
43 kaikki.
43 แล้วนะคะ ลูกค้ายังไม่โทรมาอีกนะคะ แต่ว่าพวกเราเก็บไปเท่าไหร่ละ Paljonko?
Jää 28 vielä.
อ๋อ เหลือ 28 ถังนะคะ ถ้ามีผลไม้เยอะพวกเราก็จะลงอินเทอร์เน็ตอาทิตย์หน้าเนาะ ถ้าวันหนึ่งเราเก็บได้สามถังสี่ถังอย่างนี้ก็ได้เงินไวนะคะ นี่นะคะ จะอดทนเนาะ เพราะว่าหน้าร้อนของฟินแลนด์ 2 เดือนเนาะ สั้นมาก หาเงินไว้ก่อน หน้าหิมะค่อยแต่งตัวก็ได้ <laughs> ค่อยไปทำ ค่อยแต่งตัว ค่อยอยู่บ้าน <laughs> ตอนนี้แต่งตัวเข้าป่าก่อน